เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆของโบชญาดา ที่ล่าสุดเกี่ยวก้อยกับสามีสุดที่รักมาฉลองวันเกิด ที่ทะเลหัวหินกันอย่างหวานชื่น และสำหรับทริปนี้แม่โบไม่ได้มากันแค่สองคน ยังมีลูกชายสุดที่รักอย่างน้องอาชิมาเที่ยวด้วย บรรยากาศของทริปนี้จึงอบอุ่นและมุ้งมิ้งมาก ขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว เมื่ออาชิไม่ได้มาคนเดียวเหมือนกัน ยังได้ชวนหวานใจคนพิเศษอย่างน้องนุ่นมาพักผ่อนด้วย เรียกว่าเป็นการพันเพื่อนสนิทไหมคุณแม่ได้ทำความรู้จักให้มากขึ้นนั่นเอง